สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วในมุมเดิมๆพี่น้องจ้ากลับมากรุงเทพแล้วอยากกินหยังซ่วงๆพี่น้อง อาหารทะเลก็บ่ค่อยกล้ากินปานใด มาพบพ้อกันคือเก่าแล้วพี่น้องอาหารบ่ค่อยหลากหลายคือส่ำอยู่บ้านหรอก อยากกินหยังเผ็ดๆซ่วงๆกลับมากะเฮ็ดงานโลดเนาะ ชีวิตคนทำงาน คิดหยังมากมายพี่น้อง อืม เก็บไปลวก ลวกกินกับนึ่งปลาคือสิแซ่บ มาเฮ็ดงานอยู่นี่กะ <coughs> เจ็ดแปดปีพี่น้อง ได้หยังแหน่ <laughs> ได้หยังแหน่มาเฮ็ดงานเจ็ดแปดปี ได้ลูกผู้หนึ่งได้ผัวผู้หนึ่ง ได้รถสองคันพี่น้อง <laughs> มีลูกมีลูกกะ มีลูกแต่น้อย มีรถกะเอาไว้บ้านเบิดแล้วพี่น้อง ไว้ให้พ่อให้แม่ใช้ คันหนึ่งก็ไว้ทางอุบล อีกคันก็ไว้หนองบัว เดี๋ยวก็พี่ม่อนอยู่กรุงเทพมันบ่ค่อยได้ใช้รถดอกพี่น้อง ยังไปเฮ็ดงานก็นั่ง ยังพี่ม่อนก็นั่งรถเมล์แต่แนวแต่แนวไป <laughs> ค่ารถเมล์แปดบาทสิบบาทก็ว่าไป ว่าแต่พ่อแม่สะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเพิ่นไปตลาดตะลี่ไปอำเภอไปหนองบัวไป จังหวัดจั่งซี้พี่น้องแต่กี้ก็ขี่แต่มอเตอร์ไซค์เนาะ เหลือตุนเฒ่าแล้ว อย่างเราอยู่นี่มันก็บ่ได้ไปไสเด้อ อย่างเอาก็พี่มนต์อยู่นี่ก็ เฮ็ดแต่งาน เลิกงานมาก็มาพัก วันหยุดก็บ่พากันไปไส เป็นคนบ่มักเที่ยวทั้งสองคนอยู่แล้วพี่น้อง คร้านขี่รถบ่แม่นหยังดอก ถามว่ามักอยู่ก็ก็มักอยู่ดอกแต่ว่าเป็นคนคร้านนั่งรถน่ะนะ อย่างถ้าได้หยุดยาวหลายๆมื้อก็กลับพากันกลับแต่บ้าน บ่พากันคิดว่าเออสิไปเที่ยวจังหวัดโน้นจังหวัดนี้บ่ไปหรอกพี่น้องคร้าน กลับไปหาพ่อหาแม่ดีกว่า อืม ช่วง เดี๋ยวคลิปหน้าก่อนพี่น้อง ไปหาหยังกินอยากกินหมูกรอบไหม แต่ว่าท่านไม่เคยเห็นอยู่ <laughs> เพิ่นว่า แอ๋วเสือยิ้มยากว่าซั่น <laughs> แม่นอยู่ดอกพี่น้อง ปกติถ้าบ่ค่อยรู้จักกันบ่ค่อยรู้จักไผก็บ่ค่อยยิ้มอีหลีล่ะพี่น้อง <laughs> แต่เฮ็ดคลิปมาเป็นปีแล้วก็ยังบ่ค่อยยิ้มให้กล้องอยู่ <laughs> ส่วง ลืมทิชชู่แป๊บนึง กินเผ็ดๆแล้วตื่น สุดยอด โอ้ยเผ็ด เผ็ดแล้วเป็นแนวนี้ล่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง อยากกินเผ็ดๆให้เจ้าของส่วงอะนะ ต้องไปเฮ็ดงานต่ออีก หวานดิ เผ็ด ตื่นแล้วพี่น้อง คลิปแรกทักทาย หลังจากถึงกทมคือเก่า เผ็ด ไปอะพี่น้อง ทักทายกัน เฮ็ดงานต่อก่อนมื้อนี้ก็ได้ กินให้เจ้าของตื่นซั่นเด้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กันติดตามรับชมเนาะจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ว้าย ตื่นแล้วพี่น้อง